สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ทุกคน search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้เลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ให้คลิกที่ Facebook ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Facebook นะครับ เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็น ตัวแรกให้ดูนะครับ เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ Facebook นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 5026 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่เฟซนะครับ แล้วก็คลิกที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100 ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสัก 100 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายให้ทุกคนเลือกใช้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันนะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกที่ดวงตานะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาเลยนะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทางตั๋วแล้วก็ LINE นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามขึ้นยังนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 3,600 คนนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามมาขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่ม ผู้ติดตาม Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ